ถ้าปลาทำดีน่ะ ก็สวย
อืม งามแถบโบเละเลย ตาน่ะเหรอ
ร้อยห้าสิบ
อืม ร้อยห้าสิบบอยกรัม
ร้อยห้าสิบนี่นี่รุ่นนี้
โลละเหรอ
จ้ารุ่นนี้ร้อยห้าสิบ
อ๋อ รุ่นนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สองร้อยจ้า
ติดต่อแม่กำได้นะคะปลาร้าตัวสวยๆค่ะ
ค่ะค่ะไม่มีนายหน้านะคะ ช่วยโฆษณาค่ะ
สวยมากเลย ไม่เละไม่ลายนะคะ ดูคนทอดค่ะ คนทอดบอกว่า <coughs> การทอดปลาร้าจะไม่ให้เละอยู่ที่คนทอดนะคะ มีเทคนิคในการทอดยังไงคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็ใส่เวลาหม้อมันเดือดเราก็ใส่ลงไปค่ะถ้าหม้อไม่เดือดจะใส่นะคะเพราะว่าทำจะทำให้ปลาร้ามันเละค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วเรา
ก่อนก่อนจะปลาร้าเราต้องใส่อะไรบ้างคะ
สักพักหนึ่ง มีไข่ค่ะแล้วก็แป้งโกกิค่ะถ้าไม่ใส่ไข่แล้วมันจะไม่เคลือบมันจะทำให้ปลาเละค่ะ
อ๋อ อืม สำคัญคือต้องใส่น้ำมันเยอะ
จ้าสำคัญต้องใส่น้ำมันเยอะแล้วก็ให้น้ำมันร้อนก่อนค่อยทอดนะคะมันถึงปลาจะไม่
ไหม อืม
ไม่เละค่ะ
ใส่แป้งโกกิด้วยเหรอ
แป้งอะไรก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแป้งโกกิขอให้เป็นแป้งมันไอ้แป้งแป้งทอดกรอบน่ะ
แป้ง แป้งกางูได้ไหมคะ
แป้งแป้งกางูยิ่งดี
ใส่แป้งกางูเย็น ไมมินนะคะรสไมมินเย็นเย็นกินแล้วเย็น
จ้าจ้า แป้งกางูต้องไม่ให้คนทอดค่ะต้องใส่ให้คนทอดมันจะเย็นชื่นใจพริกเลยฮิตกางู
อ่า มาเบิ่งนู้พี่น้อง
นี่ได้เธอเธออย่านั่งได้เธอสั่นนะวะ
ทอดปลาเด็ก บายคุณนายกองนะคะ ปลาร้าทอดบายคุณนายกองค่ะ สนใจติดต่อได้ที่แม่กำนะคะปลาร้าแม่กำนะ
ปลาร้าแม่กำนะคะทอดโดยคุณแม่กองค่ะ
ค่ะ เบิ่งพี่น้องอ้าบไดเลสักโตสวยงามมากเลยอ่ะ
นี่เลย ทอดโดยคุณแม่กองปลาร้าแม่กำ
ดูสิ
ปลาร้าแม่กำ
เนื้อติดก้างทุกชิ้นเลยนะคะ
มันนี่
เลิศไหมคะปลาร้าทอดค่ะ
กันเอาแต่เช้ากันไม่ได้เข้ากล้องมันเขาได้ทุกคนมาดังๆเฮ้ยไม่ได้เข้ากล้องมันว่าเฮ้ยใส่ละอายาไปใส่แล้ว
อันนี้คือแม่กำนะคะ
ยา
เจ้าของปลาร้านะคะ
อันนี้ไปใส่ผ้าไปนะ
ร้อยห้าสิบนะคะ สนใจติดต่อได้ได้นะคะที่แม่กำนะคะ
เอาใส่ถ้วยไปใส่ผ้า
ปลาร้าดีมีคุณภาพค่ะ เนื้อไม่หลุดจากก้างนะคะ มีสูตรในการทำปลาร้าไหมคะ บอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
มันเป็นความลับของวงใน
ไปจะโตบ้านนะจ๊ะหมอ
เพื่อนแย่นเพื่อนใบขายเพื่อนละบอบอ
ยังไม่ได้ขัว